AUDI FAMILY
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ออดี้ Family นะคะ
Family นะคะ โอ้แวะเซเว่นซื้ออะไรกัน challenge อะไร
ออดี้ทำ challenge ทำซื้อตาม
ซื้อของตามพี่เฟอร์ ได้เหรอ
ได้
แล้วถ้าอันไหนที่พี่เฟอร์ที่ออดี้กินไม่เป็นอ่ะออดี้จะซื้อไหม
อันนี้ออดี้กินเป็นอันนี้ไม่ได้กินนานนะ
จริงว่าเนี่ยเฟอร์เอาดีๆ
หมดด้วย
กินนะลูกไม่ต้องเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ออกมาซื้อกันอีกนะ เอานมอะไรที่เราไว้กินอ่ะนม
พรุ่งนี้
มาม่าไหม
วันนี้กินอันนี้พรุ่งนี้มาซื้ออีก
เออใช่ ไหนอุ้ยเฟอร์ได้สี่อย่างไหนดูออดี้ดิเหมือนพี่เฟอร์เลยเหรอ เอ้าไม่เหมือนขาดอันนึง
อย่าง
กินไม่หมด <laughs> เฮ้ยอันคืออะไร
ซื้อตามจริง
มันคืออะไร
มันคือขนมนั่นคือขนมจะมีช็อกโกแลตอยู่ด้านใน
ขนมอะไร อ่ะไปซื้อนมแล้วไปซื้อนมแล้ว
แม่เอาที่ซื้อเรามาด้วย
<laughs> ไปซื้อนมแล้วไว้กินนอนคืนปะ
เฮ้ยกระเป๋าพี่ เขาลงมาได้ไงเนี่ย
ไปค่ะนมอ้าว
ทางนี้แหละ ไม่
ซื้อกันใหญ่เลย มีตังค์มะเนี่ย มีตังค์มะเนี่ยซื้อกันใหญ่เลยอะ
มีตังแต่อยู่บ้าน
เอาแล้วมีตังค์อยู่บ้าน
มีตังแต่อยู่บ้าน
ต้องกลับไปเอาแล้วแหละ
มีตัง แต่ดิลาเล่นพาขับกลับ
พากลับไปเอาบ้าน ซื้อกันใหญ่เลยนะคะ ออดี้ก็ซื้อตามพี่เฟอร์นะคะ แล้วก็เอากระเป๋าพี่เฟอร์มาสะพายด้วยนะคะ
อยากได้ลาบูบู
อยากได้ลาบูบูไม่ได้ค่ะ เอาอะไรอีกคะ เอาที่มีประโยชน์หน่อยที่มีประโยชน์หน่อย ที่มีประโยชน์หน่อยที่มีประโยชน์หน่อย
ทำตามพี่เฟิร์น แล้วนี่บอกทำตามพี่เฟิร์นแล้วให้มันจับ
เยลลี่ไหมน้ำเยลลี่ไหม
ยินลี่ไม่เอาเอาที่เอาไหมล่ะ
น้ำเจลลี่ อยู่พี่โต้ดิพี่โต้ไม่เห็นต้องซื้อตามเลย
เอาที่
เสร็จยังลูกแม่ตุนจ่ายตังค์แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายตังค์กันแล้ว
เหมือนนะ เหมือนเกือบทุกอย่างแต่ไม่มีขนม
ไหนดูดิ มีอะไรที่ไม่เหมือนอย่างหนึ่ง
ปัง
ขนมปังไม่เหมือน
ใช่
คีแคทด้วยเหรอ
ที่แคทเหมือน
โอ้เหมือนทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าคิดตังค์ออกมาจะราคาเท่าไหร่
เฮ้ย พอแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยพอแล้วเอ้ย
พอแล้วนะ พอแล้วก็ไปจ่ายตังค์ค่ะไป
วาย
ไปไป
เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่อะไรเล่าไม่ใช่ เพื่อนใหม่อะไร พันใหม่อ๋อ
<laughs> ไปค่ะไปจ่ายตังค์กันเด็กๆ
ที่ว่าเพื่อนใหม่ตกใจ
ไป
เพื่อนไหน เพื่อนไหน
อันนี้ก็คือของออดี้นะคะ อันนี้ก็คือของพี่เฟอร์นะคะ อย่างกับฝาแฝดเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ร้านแล้วนะคะ เราก็เด็กๆก็หิวไม่ไหวแล้ว ไหนหยิบมาดิ
วางไว้ตรงนี้ได้ไหม
หยิบของมาดูซิว่ามีอะไรเหมือนกันบ้าง อย่างแรกคือ อ้าว <laughs> อย่างแรกคืออะไร ไหนออดี้มีหรือเปล่า ออดี้มีหรือเปล่า ออดี้มีหรือเปล่า โอ้ยเหมือนกันแล้วอย่างหนึ่งอ่ะ ต่อไปอย่างต่อไปมีอะไรอีก โอเค อย่างต่อไปอะไรอีก
โยเกิ
โอ้โห
ร์ต
เหมือนกันเลย ต่อไปเลย ต่อไป โอ้โห ฝาแฝดปะเนี่ย
อยากแกะอันนี้ไปเลย
อยากแกะแล้วใช่ไหมอ่ะ ต่อไปเลยค่ะ กี่อย่างแล้วเนี่ย 3 อย่างแล้ว 1 2 3อ้าว
ปูอยู่แล้ว
โอ้โห อุ้ยเราต้องแบบรสเดียวกันด้วยนะ โอเค กี่อย่างแล้วเนี่ย 4 อย่าง ต่อไป ใกล้หมดยัง ต่อไปอะไร 1 2 3 โอ้โห บัตเตอร์ หมดยังเนี่ย
ยัง
โอ้โห เยอะมากเลยเหนื่อยแล้วนะ เอ้า อะไรต่อ
อ้าวเขามีช้อนมาให้อีกเหรอพี่
ไป โอ้โห
ขนมในตำนาน
หมดยังเนี่ย
ยัง
ทำไมซื้อเยอะจังอะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เอ้า มีช้อน มีอะไรอีก มีอะไรอีก
นี่
ไหน โอ้โห หมดยัง
ยัง
ใช่เหรอ หมดยัง เอาดีๆ ไหนมีอะไรอีก เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอะ โอ้โห ซื้อกันเยอะมากเลยอะ สองคนเนี้ย โอเคค่ะ ก็ ออดี้ก็ซื้อตามพี่เฟอร์บี้หมดเลยทุกอย่างนะคะ แต่ว่ากินเป็นหรือเปล่าที่ซื้อมา เป็นเนาะ
เป็น
โอเค
นี่
มีหลายอย่างทั้งหมดกี่อย่างไหนลองนับให้ดูหน่อย สรุปทั้งหมดกี่อย่าง
1 2 3 4 5 6 7 7
7เหรอ
5
น่าจะ7นะลูกแม่แบบว่า
1 2 3 4 5
6
6 7
7 7อย่างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวลาไปกินน้ำก่อนเนาะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
AUDI FAMILY
บ๊ายบาย